ตรงมุมปากอะนะคะ ด้วยความที่มันมีไหม สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องรักษาความสะอาด และถ้าคุณแม่จะกินอาหารเผ็ด ห้ามอาหารเผ็ดโดน เพราะมันก็เหมือนแผลตรงอื่นนะ
อืม
คุณแม่จะเอาอาหารเผ็ดโดนมันไม่ได้ ก็คือถ้าคุณแม่จะกินอาหารเผ็ดคุณแม่กินได้ แต่ช่วยคุณแม่ช่วยเอามันเข้าไปเลย
อื
ให้มันเลยเข้าไปคุณแม่เอาเอาให้ชัวร์นะว่าช้อนคุณแม่เนี่ยมันเลย
ม แต่เวลาแปรงฟันแล้วมันจะโดนนิดนึงแต่แม่ก็เช็ดออกโดนโดนยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรฮะ
อ่ะ โอเค ทีนี้พอเสร็จคุณแม่ต้องทาขี้ผึ้ง
ทาแล้วเนี่ย
อ่าโอเคเพราะว่าขี้ผึ้งมีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อ
อืม
ขี้ผึ้งอะเอให้ทาต่อกันเลยอย่างน้อยสองอาทิตย์ถึงยี่ถึงยี่สิบวันเลย แล้วหลังจากนั้นหลังจากยี่สิบวันวันที่ยี่สิบเอ็ดคุณแม่ทายาลบรอยแผลเหมือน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 สมัยดึงหน้าคุณแม่
อ๋อ
แต่มันกินไม่ได้ไง คุณแม่ต้องทาได้แค่ก่อนนอน แล้วเวลาทาเนี่ยเล็งดีๆว่ามันจะเข้าปาก
อืม
แล้วตอนนอนคุณแม่อย่าพูด
อืม
คือพอทาเสร็จอะต้องไม่พูดแล้วเข้านอนเลย
ยุคพี่อะเป็นคนที่แบบกระฉับกระเฉงนะ
เออ
มันยุคเดียวกับคล้ายๆกับแม่เองเนี่ยก็จะแบบ
อยากจะทำนู่นทำนี่โอ้โหก็ขนาดเขากระดอกกระแดกดิฉันก็ยังจะต้องเอ๊ะอยากจะทำนู่นทำนี่ไง
ผ่าตัดมาก็แบบอุ้ยไปเรื่อยอะ เข่ากระดอกกระแดกก็ยังอุตส่าห์มาผ่าตัดเอาใจมันได้แค่ไหนเอาถามใจกันก่อน
ไม่ใช่อีเนี่ย plan มานานแล้วอีเนี่ยมันอุบัติเหตุ
มันเพิ่งมา
มันมันไม่ได้ plan มัน
แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณคุณพี่ใจท้อได้ไง
อ๋อไม่มี
<laughs> ความสวยรอไม่ได้สู้สุดฤทธิ์
ถูกค่ะถูกค่ะในเมื่อต้องพักฟื้นอยู่แล้วอ่ะ
วันนี้ไป ใช่
มัน